พี่น้องเอ๋ย อย่าสุไลลืมถิ่มพงศ์พันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสุละเผ่าเชื้อไปหลงย่องผู้เปิ้นดี คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งฮ่มคือพญา อย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกล้า พี่น้องเฮาคนอีสานครับ บ่ถิ่มกันครับ ไปไสกะเลือดอีสานอ้อยต้อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้แหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำแหน่เด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
เอา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายนะครับ สายพัฒนาสวยๆ นะครับ ผู้ใดหาควายเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้นะครับ เสี่ยปัญญาเพิ่นมีมาแบ่งนะครับ หลายตัวพี่น้องเฮา มาฮู้จักกับเจ้าของเพิ่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ผมเสี่ยปัญญาคนเก่าแล้วครับผม
ครับผม
ครับ อยู่บ้านวังทอง หมู่ 7 ตำบลห้วยเตย อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคามนี่นะครับ
นี่นะครับ บู๊ย จักตัวครับมื้อนี้
เปิดไว้ห้าตัวครับ เดี๋ยวเปิดห้าตัว
ห้าตัวเนาะ
ครับ
มีทั้งสาวน้อยสายพัฒนางามๆ เนาะ
ครับผม
แล้วก็มีแม่ท้อง
ครับ
แม่ลูกแม่ท้องเนาะ
ครับผม
แล้วก็ที่เด็ดคือท้ายคลิปตัวสุดท้ายพี่น้องเฮามีลูกเจ้าไม้นะครับ
ครับผม
สวยๆ ให้พี่น้องได้เบิ่ง แข้งขาใหญ่นะครับ หัวโหนก เบอร์โทรเบอร์ต่อไปนะครับ
089 087
087
9725
9725
681
681
เบอร์เก่านะครับ เบอร์เก่า
<laughs> ถ้าผู้ใดติดตามเล่านะครับก็สิอันนี้อยู่ พี่น้องเฮาก็สิรู้จักอยู่นะครับ เสี่ยปัญญา อันเบอร์โทรที่ให้เนี่ยถึงเบอร์โทรเบอร์ไลน์เนาะ
ครับผม
เป็นเบอร์เดียวกันพี่น้องเฮา นี่นะครับ อุ้ย คู่นี้เป็นไดคู่นี้รายละเอียดมา
คู่นี้ ตัวนี้เป็นลูกบิ๊กอุทัยครับผม
ตัวนี้เนาะ
ครับผม
นี่นะครับ
ครับ ตัว
ลูกสาวบิ๊กอุทัย
ครับ ตัวนี้เป็นลูกเบิ้มครับ
ตัวทางในน่ะเป็นลูกเบิ้ม เดี๋ยวจังเบิ่งอีกทีละตัวนะครับ เบิ่งตัว เดี๋ยวขอเบิ่งตัวนี้ก่อนเนาะ
ครับ
ขอเบิ่งลูกบิ๊กอุทัยก่อนนี่
ครับ ครับ
อันนี้พ่อเปิดยกคู่ดิคู่นี้
ครับ เปิดยกคู่ครับ
เปิดยกคู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาจับตัวนี้สวยๆ บ้างครับ จับยืนขาหลังเที่ยงๆ บ้าง เอาพี่น้องครับ มาเบิ่งรายละเอียดทีละตัวพี่น้องเฮา ตัวนี้เป็นลูกสาวบิ๊กอุทัยเนาะ
ครับผม
บาดนี้ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับ
132 บวกลบครับผม
132 บวกลบไว้จักเส้นหนึ่งเนี่ยเนาะ
ครับผม
อายุเพิ่นเนี่ยครับ
อายุปีครึ่งครับผม ปี 4 เดือนครับ
ตัวเนี้ย
ครับผม
ตัวนี้ปี 4 เดือน
ครับ
ตัวนั้นเด้บัดนี้
ตัวนี้ปีครึ่งครับ
ตัวนี้ปีครึ่งเนาะ
ครับผม
อ๋อ แสดงว่าตัวบิ๊กอุทัย ตัวลูกบิ๊กอุทัยนี่เกิดหลัง
ครับ
ตัวนี้เกิดก่อนเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ปีครึ่งพี่น้องเฮา ตัวนี้เป็นลูกเบิ่มพันล้านนะครับ
ครับ
ตัวอยู่ทางหน้านี่เป็นลูกบิ๊กอุทัย เดี๋ยวผมสิถ่ายตัวใดก่อนเนาะ เอาทีละตัว แต่ว่าราคานี่เฮาตีรวมเป็นยกคู่บ่
ครับ แพ็คคู่ครับ
แพ็คคู่จักบาทนี่คู่นี่
เปิดไว้ 120,000 ครับผม
120,000 พี่น้องเฮา 120,000 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลูกสาวเบิ่มพันล้านแข้งขาใหญ่ดีนะครับ
ครับ
แล้วก็ลูกสาวบิ๊กอุทัยนะครับ โอ้ ตัวนี้ขาวดีพี่น้องเฮา ต้นโตลำคิงยาวนะครับ สูงดีพี่น้องครับ อัตลักษณ์ชัดเจน เล็บดีทั้งคู่เนาะ
ครับ เล็บดีทั้งคู่ครับ
พู้นน่ะพี่น้องเฮา พู้นน่ะ
รับประกันตำหนิให้ทุกตัว
รับประกันตำหนิให้ทุกตัวพี่น้องเฮานี่ เอาย่างอ้อมๆ ก่อนบัดนี้พี่น้องเฮา เอา อันนี้เบิ่งเบิ่ม อันนี้มาเบิ่งเบิ่ม
ครับ เบิ่ม
โอ้ ตัวนี้หนาเนาะ เบิ่มได้หนาเนาะ
ครับผม
เบิ่มได้หนาตามสไตล์เบิ่มเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อหนังดี ถ่ายดีนะครับ แต่ว่าตัวบิ๊กอุทัยนั่นเป็นควายโครงสร้างเนาะ
ครับ
อายุอ่อนกว่า ตัวบิ๊กอุทัยอายุอ่อนกว่า 2 เดือน
ครับ มันกำลังยืดครับ
แต่ว่าสูงสูสีกัน
ครับ สูงสูสีกันครับ
สูสีกันพี่น้องเฮานี่ ก็ใหญ่เกินกันก็สิไข่เป็ดไข่ไก่เนาะ
ครับผม
โอ้ ยกคู่ได้การได้อพี่น้องเฮานี่ ยกคู่ 120,000 เนาะ
ครับผม
นะครับ นี่ เอกสารเฮามีครบบ่ครับนี่
มีครบครับ
มีครบนะครับ
ครับ คันยกคู่ก็ต่อรองกันได้
อันนี้เป็นราคาเปิดเนาะ
ครับ ราคาเปิด
ต่อรองกันได้
ครับ
บัดนี้ถ้าแยกจังซี่ก็โทรมาคุยเอาเนาะ
ครับ โทรคุยเอาครับผม
เอา ถ้าแยกก็จังโทรมาคุยกับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งรายละเอียดคักๆ พี่น้องเฮา ถ่ายเทย จูงหน้าบ้านมาบัดครับบัดนี้ สิเบิ่งทางเขาเพิ่นบัดนี้ อู้ เป็นได้พี่น้องเฮา เล็บดีบ่พี่น้องครับพุ้นน่ะ ยืนเที่ยงที่รีพี่น้องเฮาตัวนี้ โอ้ มาเบิ่งทางหน้าจังฮู้จักว่างามคักเด้อพี่น้องตัวนี้ครับ เบิ่งเอาเลย อัตลักษณ์ชัดเจนครับเนาะครับเนาะ
ชัดเจน
ชัดเจนดีนะครับ เขากำลังเหลี่ยมพี่น้องเฮา
ครับ เขากำลังออกเหลี่ยม
นี่นะครับ เขากำลังออกเหลี่ยมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เขาบ่ได้ตกได้แต่งหยังเนาะ
บ่
บ่ได้ตกได้แต่งจักตัวพี่น้องครับ เอาแต่หยังก็น้ำมันเชียงที่ทาเด้
น้ำมันเชียงทาไว้ครับ
เพราะมันบ่อัน เขาเอิ้นว่าได้ก็ พ่อแมงมันบ่คันบ่หยังเนาะ
ครับ แมง
พ่อแมงบ่เจาะนะครับ เอาง่ายๆเลยพี่น้องเฮานี่ โอ้ แต่ว่าแข้งขาใหญ่ดีพี่น้องครับ สูงดีเลยตัวนี้นะครับ ทอกันทั้งสองพี่น้องเฮา แข้งขาดีทั้งคู่นะครับ
ครับผม
ตัวนั้นเป็นตัวบูก่อนเนาะ
ครับผม
ภาษาบ้านเฮาเป็นตัวบูก่อนพี่น้องเฮา ตัวเบิ่มพันล้านนะครับ หัวโหนก หัวโหนกใหญ่ ขวัญสองทางคู่หนึ่ง
ครับ
พู้นน่ะพี่น้องเฮา ปีเคิ่งตัวนี้เนาะ
ครับ ปีเคิ่งครับ
ได้การ ได้การ อัตลักษณ์งามพี่น้องเฮา เอ้า ครับ ฮ้อนแล้วบาดนี้ เบิ่งพุ้นน่ะ เพิ่นยืนพี่น้องเฮา เบิ่งเอาพุ้น อู้ย คู่นี้แม่พี่น้องเฮา พุ้นแม่ โอ้ คันมัน อันนี้กินหัวอาหารเป็นไหมครับนี่
บ่ครับ มีฮอดเหาตัวนี้ครับ
<laughs> โอ้ ควายจังได๋นี่ครับ ควายมาแต่ไกลบ่นี่ เฮาเห็นหม่องไปหม่องมาบ่นี่
ควายอยู่กับนี่แหละครับผม
โอ้
ครับ ควายอยู่เลาะนี่แหละ ก็อยู่นี่แหละ ครับ ควายผู้เฒ่า
ควายผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
ควายกับบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
โอ้ แต่มันถืกน้ำเลี้ยงดีๆ แต่น้อยนี่ใหญ่อยู่เด้อควายเนาะ
ครับ ใหญ่แล้วครับ
ใหญ่คักก็ดีละเบิ่งนี่
นี่หัวอาหารก็บ่ได้กิน มีแต่เหากิน
<laughs> เอาพี่น้องเฮา จังซี่แหละครับ พี่น้องเฮาเอาตัวแบบนี้ไปเลี้ยง ไปปรุงใหม่นะครับ ครับ แล้วก็หาเทื่อเฮาอยากไปต่อก็สิมี สิเพียกำไรพี่น้องเฮา นี่นะครับ
สิไปได้อีกไกลครับ
แม่นแม่นแม่นเนาะ โอ้ มันตัวขี้ลายเด้นี่
ควายกินแต่หญ้าซื่อ
โอ้ ใหญ่ๆ พี่น้องเฮา เบิ่งแน่พี่น้อง ครับ อัตลักษณ์ดีส่ำนี้เนาะ ครับ แต่ละตัวเนาะ
ทางเขาก็ออกงาม ออกสวย
โอ้ ตัวนี้คักดีเนาะ
ครับ
ตัวนี้ออกเป็นสายก็คือสายอุทัยเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นลูกบิ๊กอุทัยแต่ว่าตัวนี้เบิ่มพันล้านหัวโหนกเขารู้จักอยู่แล้ว
ครับผม ครับ ครับ
หัวโหนกดี เอิกใหญ่เทิงสอง พูน โพดแล้ว ไป จูงเข้าฮ่มมันครับ ไปผูกไว้ ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เบิ่งจังหวะการย่างเพิ่นนำแน่
ไป ไป เพิ่นมาสิว่าบ่เห็นมันย่าง มันสิว่าขาทกขาถอนหนึ่งเดือน
รับประกันให้เพิ่นบ่
รับประกันหมดทุกอย่างครับผม
โอ้ งามเลยพี่น้องเฮา พุ่น ตัวเบิ่ม โอ้ ตัวเบิ่มหนาเถิกตัวนี้แหม
ครับ หนาครับ
แหม มาเบิ่งทาง มาเบิ่งเบิ่มแห่งหนาคักบานพี่น้องเฮาบาน
เมื่อกี้มันบังอยู่
เออ มันบัง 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 แม่นอยู่ บ่ชัด
ครับ
หนาตึ๊บพี่น้องเฮา ผูกใส่หลักเดียวกันเลยติคู่นี้
ครับ ใส่หลักเดียวกันนะครับ มันอยู่นำกันมา
มันคอกเดียวกันติควายนี่ครับ
ครับ ครับ ควายคอกเดียวกัน
โอ้ โอ้ ได้การเลยพี่น้องเฮาคู่นี้ เบิ่ง เบิ่งคักนะครับ ตัวนี้ได้หนังคอหนาดีเนาะ
ครับ
โอ้ ถ่ายอยู่ฮ่มก็งามเหมือนกันพี่น้องเฮา ครับ เบิ่ง พุ่นน่ะ
ตัวหนึ่งหุ่นกำลังยืด
ตัวลูกบิ๊กอุทัยกระดูกกำลังยืดเนาะ
ครับ
เป็นควายกำลังสิใหญ่นะพี่น้องเฮาพุ่น แต่ว่าสูง 130 กว่าหมดแล้วนะครับ
ครับ
โอ้ เขาฮ่มงามงามบานพี่น้องเฮาเบิ่ง นี่นะครับ ขาใหญ่เรียบดี เนี่ย สายพัฒนาพี่น้องเฮา
ครับ
นี่พี่น้องครับ ลูกเบิ่มพันล้าน เห็นชัดเจน ตัวนี้ลูกบิ๊กอุทัย มีแต่ตัวได้การพี่น้องเฮา ยกคู่ก็คือ 120,000
ครับ
ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา ครับ ตำหนิบ่มี
บ่มีครับผม
หาพี่น้องมาเบิ่งชุดที่สองนะครับ อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับเนาะ
ครับ แม่ลูกครับผม
แม่ลูก โอ้
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ด
ลูกสาวเป็นลูกสาวของบิ๊กเบิร์ดเนาะ
ครับผม
อายุได้ครับ
อายุปีหนึ่งครับผม
โอ้ แม่ท้องไหมครับมัน
แม่ท้อง 7 เดือนแล้วนี่ครับ
แม่ท้อง 7 เดือน สูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
สูง 146 ครับ
โอ้ 146 พี่น้องเฮา
ผมตัวบิ๊กอุทัยพยาบาลครับผม
โอ้ ลูกชายของบิ๊กอุทัยเนาะ
ครับผม
อ๋อ ของผู้ใหญ่บ้านของไอ้ผู้ใหญ่สถิตนี่เนาะ
ครับผม
โอ้ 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 นี่ นี่พี่น้องเฮา นี่ นี่ โอ้ จักเดือนแล้วครับในท้องเพิ่น
6 เดือน 7 เดือนครับผม
7 เดือนเนาะครับเนาะ ครับผม โอ้ ใหญ่ใหญ่ วันนี้เฮาเปิดยกคือเปิดแยกครับนี่
เปิดแยกครับผม เปิดยกบ่ได้ดอก มันเดี๋ยวนี้
เพิ่นสิว่าแพงติจั่งใด
เพิ่นสิว่าแพง
เอาตามงบที่พี่น้องมีเนาะ คือไผอยากได้แม่ก็ว่าไป ผู้ใดอยากได้ลูกก็ว่าไป หรือว่าผู้ใดมีงบพอที่สิอันนี้ก็คือ ยกคู่ไปก็ได้เนาะ ยกคู่ไปก็เพื่อแห่งรถให้ได้หลายเนาะ
ครับ
เอาตัวลูกก่อนจักบาทลูกเพิ่น
ลูกมัน 59,000 ครับผม
มีอายุปีหนึ่งติ
ครับ อายุปีหนึ่งครับผม
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดเนาะ
ครับผม
ป๊าดโธ่ โอ้ เดี๋ยวถ่ายแม่มันก่อน จะผูกแม่มันไว้ ยังปล่อยมัน ปล่อยมันเลยครับ ได้ครับ ลูกมัน เดี๋ยวถ่ายแม่มันก่อน แม่มันจักบาทมันนะครับ แม่มัน
แม่มัน 95 ครับผม
95,000 เป็นแม่ท้อง 146 เนาะ
ครับผม
โอ้ พี่น้องเฮา ตามที่ผมถ่ายมาเนาะ ก็ว่า
ท้องในท้องนี่ครับนี่
โอ้ ควายสดๆ อยู่เนาะ
ครับ
นี่นะครับ เบิ่งโคนเขาควายใหญ่เนาะ
ครับผม
โอ้ นี่พี่น้องเฮา ลูกตัวที่สองในท้องนะครับ เพราะจะมีบักเดียว
ครับ
นี่เนาะ ตามที่เฮาเบิ่งเนาะ
ครับ ครับ
มีบักเดียวพี่น้องเฮา เหมือนลูกสองในท้องพี่น้องครับ โอ้ นี่ทับอยู่กับเฮาบ่ครับนี่
ครับ ทับอยู่กับเฮาครับผม
ตัวแม่นี่เนาะ
ครับผม
โอ้ ใหญ่พี่น้องเฮา ใหญ่ ท้ายยังยกสูงดีอยู่นะครับ เบิ่งพี่น้องครับเบิ่ง 95,000
ครับ
พี่น้องครับ ควายเบอร์นี้นะครับ ผมเห็นเพิ่นเปิดหลายหม่องอยู่ดอก แต่เพิ่นก็ว่ากับ 8-9 หมื่นแหละ แต่ว่ามันบ่ท้องพี่น้องเฮาหมู่นั้นนะครับ มันเป็นอวย มันเป็นควายอ้วนๆ นะครับ กึ่งพี่น้องเฮาหมู่นั้น กึ่งหมันนะครับ เอาง่ายๆ ซะไป เป็นควายเนื้อกึ่งหมัน
เต็มก็สิหลักแสนกว่าครับ
แต่ว่าควายจังซี่เนาะ ผู้ใดหาเลี้ยงเนาะ ควายแบบนี้นี่ คือช่วงนี้เฮาก็สิเกี่ยวข้าวเนาะ
แม่นครับผม
เกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้เอาแบบนี้ไปเลี้ยง กินหญ้าอิ่มเนื้อหนังมา มันสิเป็นตัวราคาแสนขวมหลายอยู่เนาะ
ครับ ครับ
ตามที่ผมไปเปิดพี่น้องเฮา นี่กับไอ้วิเคราะห์สู่พี่สู่น้องซื่อครับ นี่นะครับ บ่แม่นเว้าให้เชื่อเด้อพี่น้องเด้อ เว้าให้พิจารณานะครับ เว้าให้พิจารณาซื่อๆ นะครับ นี่แต่ว่าต้นโตดีเนาะ ลำยาวอ่าง เบิ่งเลยนะครับ อู้ 95,000 เนาะ
ครับผม
ตำหนิมีบ่
บ่ครับผม
บ่มีตำหนิเนาะ มีห้อยน้อยหนึ่งที่ทางนั้นเนาะ แม่นบ่
ครับ ฉีดวัคซีน
อ๋อ ห้อยฉีดวัคซีนเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ เป็นตุ่มอยู่คอ เอา ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับ ต่อรองได้ครับผม
บาดนี้มาเบิ่งลูกเพิ่นบาดนี้นะครับ ผูกไว้เลยครับ มา บาดนี้มาเบิ่งลูกเพิ่นบาดนี้พี่น้องเฮา โอ้ ลูกบิ๊กเบิร์ด เอามาย่างนำคนดีเด้
ดึงคนครับ
โอ้ โอ้ ลูกนะ ยาวครึ่งหนึ่งเลยพี่น้องเฮา เอา ขาหลังจัดสวยๆ ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง อึบ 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 มันเป็นเสียกไปครับนี่
บ่ครับ
บ่
บ่เป็นเสียกไปไหนเด้
ควายปีหนึ่งเนาะ เขากลมๆ พี่น้องเฮา อันนี้เฮาบ่ได้ตกได้แต่งเนาะ
บ่ครับ
นี่พี่น้องเฮาเบิ่งเลยนะครับ บ่ได้ตกได้แต่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ ทางเขาสวย โอ้ ขวัญหลายพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับ เบิ่ง บิ๊กเบิร์ดพี่น้องเฮา ปีหนึ่งเนาะ
ครับ
ความสูง 125 ได้บ่ครับ
ประมาณนี้แหละครับผม
ประมาณ 125 เนาะ
ครับ
นี่นะครับ โอ้ ต้นโตลำคิงดี หางดี
ครับ
ท้ายแฮงเปิดดีพี่น้องครับ เบิ่งพุ้นน่ะ
โตยาวดี
โตยาวดีพี่น้องเฮา พุ้น ท้ายเงาหางดีเนาะ
ครับ
เอา ราคาพอจวดอยู่พี่น้องเฮา 59,000
ครับ 59,000
ต่อรองได้
ครับ
ผู้ใดหาไปเลี้ยงพี่น้องเฮา ตัวนี้มันก็คือเฮาเห็นแม่อยู่ แม่ใหญ่ดีเนาะ
มันก็อยู่กับแม่อยู่เนาะครับเนาะ บ่ได้ตั๋วดี
<laughs> มันเซานมไหมครับนี่
มันก็ให้เซาแล้วครับเดี๋ยวนี้
มันเตะแล้วล่ะติ
ครับ มันเริ่มเตะแล้ว
มีขวัญนะครับ โอ้ ขวัญหลายพี่น้องเฮา เบิ่งขวัญนะครับ ขวัญแว่นพญา ขวัญหาบเงิน โอ้ ขวัญไอ้ตกสวงตกสวาบนะครับ มาเบิ่งหาบเงินหาบทอง หาบแอกก็มีนะครับ พญานางแท่นเพิ่นเอิ้นบ่นี่ไหม จอมๆ คือจังหัวไส้อิ๋วนี่ไหม <laughs> โอ้ มีส่วนสุดแนวพี่น้อง ป๊าด ถัดมาลามีขนาดมีบ่ครับ
มีครับผม
โอ้ มีสองข้างเลย คู่หนึ่งเลยพี่น้องเฮา โอ้ ขวัญงาม ทางหน้าเด้บัดนี้
ขวัญสองทางอีกคู่หนึ่งครับผม
ขวัญสองทางอีกคู่หนึ่งพี่น้องเฮา ป๊าด บัดนี้มาเบิ่ง หันหน้าเพิ่นมาใส่ทางแดดเด้อครับบัดนี้ ให้พี่น้องได้เบิ่งทางนั้นเป็นเงา เออ เอา พอ พอ เอาก้มหัวเขาลงหน่อยครับบัดนี้
ว่าเป็นเจียบ
โอ้ย ทางเขาพี่น้องเฮา สวยเลยนะครับ ตัวนี้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพุ้นน่ะ แข้งขาดีนะครับ หน้าตาสวยคมเนาะ หัวโหนก เขาเปิดดีเนาะ โอ้ ได้การ ได้การ ตัวนี้พี่น้องเฮา 59,000 เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ ต่อได้พร้อมเนาะ
ครับ ต่อได้ครับ
เอา ตำหนิมีบ่
บ่มีครับ บ่มีครับ
ไม่มีตำหนิพี่น้องเฮา เอาไป เบิ่งตัวต่อไปเฮา <laughs> เอ้า คันยกคู่นี่ ตัวนี้ 95 ตัวนี้ 59 มันเป็นจักบาทฮะ มันเป็นแสนเท่าไหร่ฮะ แต่ทีเนี่ยกลาย 160,000 แล้วเนาะ
กลายแสน
โอ้ เฮาก็เลยแยกดีกว่าเนาะ
ครับ อยากได้แม่ไป
เออ แม่น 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 พี่น้องเฮา โอ้ ได้การ ได้การ งาม งาม พี่น้องเฮา คู่นี้งาม ถือว่าจ่ายลูกบ่ธรรมดา ลูกแรกเพิ่นนะครับ เอกสารเฮามีครบหน่อยเนาะ
ครบครับ ครบ
เอา ครบ ครับ ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอา พี่น้องครับ บาดนี้มาเบิ่งที่เด็ดของรายการพี่น้องเฮา
เบิ่งนางเอกครับ นางเอก
<laughs> ผู้ใดหาสายประกวดนะครับ ผู้ใดหาควายน้อยไปปั้นพี่น้องเฮา ตัวนี้ถือว่าสำหรับสายตาผมเด้พี่น้องครับ กะพี่น้องกะพิจารณาเบิ่งเอาตามคลิปที่ผมถ่ายมานะครับ ทั้งเมื่อวานเมื่อก่อนเมื่อหยังอะ มันมีควายน้อยให้เปรียบเบิ่งอยู่นะครับ หลายตัวอยู่พี่น้องเฮา กะเปรียบเบิ่งต้นโตลำคิง กระดูกแข้งขาเบิ่งนะครับ เป็นไงครับรายละเอียดตัวนี้
รายละเอียดคือลูกไม้ครับ
ลูกสาวเนาะ
ครับ ลูกสาวไม้
ลูกสาวเจ้าไม้นะครับ จักเดือนครับนี่
7-8 เดือนนี่แหละครับผม
7-8 เดือน เอกสารให้ยังมืออีกทีหนึงเนาะ
ครับ เอกสารมีครับ เอกสารมี
โอ้ย แม่เพิ่นใหญ่ปานใดครับจังซี่
แม่สูง 147 ครับผม
147 แม่อยู่ไสเนาะ
แม่อยู่นี่แหละครับ โอ้ เพิ่นเซานมอยู่
บ่เซานมบ่นี่
ครับ เพิ่นเซานม
7 เดือนบ่เซานม
เดี๋ยวออกแล้วละ
<laughs> บ่ออกจังได๋
มันสูงคักกว่าไหม
ควาย 7 เดือน 7-8 เดือนนี่มันสูงขนาดไหนครับนี่
สูง 125 ครับ
อุ้ย ท่อแม่นั่นตัวนี้
ครับ
แต่ว่าท้ายสั้นทางเนาะครับเนาะ
ครับ
ป๊าด ขาแม่พี่น้องเฮา เอา พี่น้องเบิ่งเอานะครับ
มันก็สนเข้าเลย ใบหยางน้อยมันดิ้น
แต่ว่าเป็นควายกระดูกใหญ่ แล้วก็ควายลำตัวยาวนะครับ เป็นตัวลำตัวยาว โอ้ แข้งขาเล็บเล็บพี่น้องเฮา มาเบิ่ง ผู้ใดอยากได้พันธุกรรมเจ้าไม้นะครับ ป๊าด หัวแม่ สองสั้นบ่ครับเนี่ย
ครับ หัวยี่หมอโคก
เอ้ย พี่น้องเฮาเบิ่ง เบิ่ง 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 ปวด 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 เอาจับเบิ่งครับ จับเบิ่ง มันจับนี่บ่ จับเอาแต่เข้ามันยืนบ่ครับ มันยืน มันให้จับไป
สนเข้าใหม่ๆ เลยครับนี่
<laughs> แม่พี่น้องเฮาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง บาดนี้ อุ้ย แข้งขานะครับ ควายหัวตะสนเข้าเด้อพี่น้องเด้อ มันสิจับบ่ทันใดทันทีปานใดนะครับ เนี่ยเนาะเบิ่งตัวจริงเนาะ
ครับ ครับ
ป๊าด ผู้ใดหาสายพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวเจ้าไม้นะครับ เก็บไปเป็นแม่บอกพี่น้องเฮานี่
สำหรับผู้เลี้ยงนี่บ่ต้องสืบเลยครับ
นี่ผมขายควายตัวใดเนาะ จั่งสิมาได้ตัวนี้เนาะ จักบาทเอา จักบาทเอา
92 ครับผม
ฮะ 92
ครับ
ให้พี่น้องเปรียบเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ที่ผมถ่ายมามันก็มีหลายตัวอยู่ดอกพี่น้องเฮา ควายเบอร์นี้นะครับ ว่าราคามันเป็นแบบใด ต้นตัวเป็นแบบใด แข้งขา อู้ หูบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ ควายสิใหญ่นะครับ เบิ่งให้เบิ่งองค์ประกอบหลายๆ แนวนะครับ ผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นพาว่า อันนี้คือพ่อของเสี่ยปัญญานี่ อีพ่อใหญ่ชายเฮา เดี๋ยวนี้ลาวอายุเท่าไหร่แล้ว
70 กว่า 70 80
โธ่ เดี๋ยวนี้งัวลาวหลายปานใดครับเดี๋ยวนี้
หลายแล้ว เดี๋ยวนี้ไปบ่ได้แล้ว ล่า
ล่าแล้ว
อยู่บ้านแล้ว
คือพ่อของเสี่ยปัญญานี่พี่น้องเฮา เพิ่นเป็นนายฮ้อยเก่า ถ้าเบิ่งย้อนเบิ่งขึ้นไป ผมถ่ายลาวอยู่ประมาณ 3 ปีที่แล้วพี่น้องเฮา ผมถ่ายลาวอยู่ ลาวนั่งอยู่ฮ่มซำสานะครับ เสียงลาวอยู่พี่น้องเฮานะครับ สายงัวสายควาย สมัยเพิ่นไล่ไปขายลงไทยเนาะ ลงไปทางแถวสะพานควายนะครับ เพิ่นไล่เอาเด้พี่น้องครับนี่ สมัยนายฮ้อยทมิฬพุ้นนี่พี่น้องครับนั่น โอ้ บ่เบิ่งหางเพิ่นมานี่ โอ้ย ตัวนี้แม่พี่น้องเฮา เล็บเล็บบักอย่างใหญ่นะครับ ขาใหญ่ กระดูกใหญ่ หัวนี่มันคือเป็น หัวมันคือเป็นตอๆ มันคือเป็นสองสันสิ ผู้เฒ่าได้เว้าสู่เฮาฟังบ่
ก็บ่รู้เหมือนกันครับ
แต่ว่าสายพันธุ์เพิ่นเนาะ
สายพันธุ์มันมาแบบ
หัวใหญ่อีหลีพี่น้องเฮา หัวโหนกอีหลีนะครับ หัวสองสันพี่น้องเฮา เบิ่งดู เพีย ต่อขึ้นมาเพีย ใหญ่นะครับ ตาหนกเป็นน้ำที่เพิ่นเอิ้นนี่
ครับ
เอาของมาผมมาครับ มันฮ้อนตินี่ แต่เฮาก็ฮ้อนอยู่ <laughs> โอ้ ให้พี่น้องเบิ่งยาวๆ เติบเลยพี่น้องเฮา ควายจังซี่นะครับ โดนๆ เห็นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โดนๆ เทื่อ พุ่นแม่พี่น้องเฮา
บ่แพงหรอกครับ
เอา มันทอกันครับตัวนี้ ตัวนี้ มันทอกันกับลูกอีนั่นตัวนี้แม่นบ่
ทอกันเลย
แต่ว่าขามันคือโพดถึง
เอา ขาใหญ่ครับ
ขาใหญ่ หัวใหญ่ กระดูกใหญ่ เป็นควายกระดูกใหญ่เนาะ
ครับ
นะครับ เล็บดี เล็บน้อย กอดดีเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เป็นควายที่ว่าแข้งขาเหยียดนะครับ พี่น้องมึงเอา มีห้อยเสียกหัดขาหน่อยหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าข้อขาตั้งดีพี่น้องครับ ขาใหญ่พี่น้องเฮา ผมบอกเลยว่าที่ผมถ่ายมาสามสี่คลิปที่ผ่านมานี่ ขาบ่ทอตัวนี้นะครับ บ่ทอตัวนี้พี่น้องเฮา ในอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเด้ พูดนะแม่เนาะ กระดูกแม่เนาะ ป๊าด อุ้ย ตานกเป็ดน้ำพี่น้องเฮา หูคัก ขาใหญ่หึกตัวนี้เนาะ
ครับ
คุยได้จักหน่อยบ่ราคานี่
ได้ครับ ได้
อีกรอบนะเบอร์นะ
ครับ
เบอร์โทร
087
087
9725
9725
681
681 เออ ถืกคิงคักแล้วบาดนี้ ลูกใหม่ บ่รอดเงื้อมือข้าพเจ้าไปได้ดอก <laughs> โพดอีหลี ขาแข็ง กระดูกกระเดี่ยว หัวเหือปาด
หนังกะหนาดีครับ
ซีกน้ำเพิ่นหลายเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
มึงเนี่ย โอ้ นี่พี่น้องเฮา ขน เพิ่นเอิ้นขนหยัง ขนหนาเนาะ
ครับ
ขนเส้นใหญ่ ขนหนาพร้อมเนาะ
ครับ
ขวัญก็งามเด้พี่น้อง หาบเงินหาบทองมีเด้ ตกสวงตกสวาทมีเด้ ลุ่มหลวมพี่น้องเฮาที่ใหญ่อยู่นี่ เอา มักตัวใด สนจิตสนใจตัวใด พี่น้องจั่งโทรมาสอบถาม พูดคุยต่อรองราคาเจ้าของเพิ่นนะครับ สำหรับมื้อนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ครับ
ป๊าด มึงหูดากมันคือใหญ่ถึงเนี่ยเนาะ
เต็มมือกึกเนาะ
เต็มมือกึก เอาเงาหางบักอย่างใหญ่ ป๊าด